มันเป็นยุคกรรมทิฏฐิของคน ตอนนี้เราเป็นมหากรุณาที่ไปพร้อมกัน ไปด้วยกันน่ะพร้อมกันไปได้แล้วก็เหมือนกันไปด้วย ไม่ใช่เป็นมหากรุณาต่างคนต่างมหากรุณาแล้วก็ไปด้วยกันไม่ได้ มันต้องไปด้วยกันได้แล้วก็เหมือนกันไปพร้อมกันไปกับทุกอย่างที่มีหน้าที่อุปโลก บางทีก็มีกรรมอุปโลกให้ทำหน้าที่นั้นหน้าที่นี้อยู่อย่างเงี้ย ด้วยเหตุของวิบากกรรมในอดีตก็แล้วแต่เราก็ไม่ต้องมาตอกย้ำอะไรมัน
ค่ะ
ก็ท่ามกลางวิบากกรรมท่ามกลางสังสารวัฏท่ามกลางผู้คนท่ามกลางตัวมันเองเงี้ย ก็แบบมหากรุณาพร้อมกันไป นุสติล้างนุสติเองดำริล้างดำริเองอยู่เรื่อยๆไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเงี้ยไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเรื่อย เพราะทุกอย่างมันไม่ได้ล้างทีละอย่างไง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าจะพยายามปรงทีละอย่างนี่ต้องปรงทีละอันทีละอันโหเมื่อไหร่จะปรงเสร็จอ่ะ ตายก่อนยังปรงไม่เสร็จเลย หลายเรื่องเหลือเกินแต่ทุกอย่างปุ๊บไม่ต้องไปนั่งห่วงปรงอะไรเลยมีไม่มีก็เรื่องของมันเองเลยเพราะบางครั้งวิบากมันก็ต้องมีเศษวิบากให้ต้องรำคาญบ้างก็ไม่เป็นไรอนุสัย
เยอะ
ก็เอาโหสิล้างไป มันจะได้เป็นอะไรที่ยอมตัวยอมเองไง ยอมตัวยอมเองเลยจะมีวิบากไม่มีวิบากก็ยอมตัวยอมเองเลย ไม่ต้องไปดิ้นหนีดิ้นสู้ไม่ต้องต่อต้านไม่ต้องกระทบไม่ต้องไปผัสสะด้วย เนี่ยมันจะมีเวทนาต่อเนื่องกันไปด้วย มันจะได้เป็นมหากรุณาเหมือนกันไป จะเป็นศาสนาไหนเชื้อชาติไหนประเทศไหนภูมิชั้นไหนก็มหากรุณาไปด้วยกันได้ไง ไม่ใช่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างโปรดแล้วก็ชนกันอยู่เรื่อยอันนี้มันไม่ได้มหากรุณาไปด้วยกันมันจะกลายเป็นทิฏฐิมานะต่อกรรมกันเฉยๆ
ค่ะ
เพราะทุกคนก็ต้องมาลงมาทำหน้าที่ในการให้อย่างเดียวแหละ ถึงจะลงมาเอาสุดท้ายก็เอาไม่ได้อยู่ดี ก็ต้องสละคืนสู่ความไม่ยึดติดเหมือนเดิมน่ะ มันจะแล้วไปในตัวมันเองตลอด จะมีบารมีขนาดไหนก็ต้องโปรดสัตว์เหมือนกันมหากรุณาเหมือนกัน อันนี้จะได้จบช่วยและจบ โดยมันเองไปพร้อมกันก็เรียกตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไป ฟังเรื่อยๆ
ค่ะฟังเรื่อยๆอยู่ค่ะพระอาจารย์
แล้วได้สมองมันจะยิ่งกว่าสมองละทีนี้ไม่ใช่ความใช้สมองเอาไว้ไปทำงานอย่างเดียว
แต่ของพ่อก็จะมีใน YouTube เนาะของพระอาจารย์ก็มีค่ะโยมฟังตลอดเกี่ยว มันมีเทปนั้นเกี่ยวกับอะไรนะแม่ชีอะไรพูดเรื่องอาจารย์เบียร์นะคะก็ฟังดี
ก็ฟังไปเราก็ทุกคนมันมีวิบากเรื่องนั้นเรื่องนี้เคยตั้งเอากับทำมาแบบไหนมันก็เลยต้องไปใช้วิบาก
ค่ะ ค่ะ
เคยเอาตั้งเอามาปฏิเสธมาต่อองค์คำพุทธะเงี้ยคำสอนองค์สัจธรรมใดๆที่องค์พุทธะตรัสรู้ในยุคสมัยใดก็ปฏิเสธไว้ไม่เห็นด้วยคิดแตกต่าง มีทิฏฐิด้วยพอเกิดมากี่ชาติก็ต้องมาเอา พอได้ฟังได้ยินแล้วก็ยึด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 มันก็เลยไม่ได้บทสรุปสักทีว่าสิ่งที่ยึดไม่ได้เนี่ยมันก็แม้แต่คำสอนก็ยึดไม่ได้ สัจธรรมก็ยังยึดในตัวเองไม่ใช่สัจธรรมเองไงสัจธรรมก็ไม่ใช่สัจธรรมเองนิพพานก็ไม่ใช่นิพพานเอง ดังนั้นมันต้องได้บทสรุปที่มันจบในตัวบทสรุปเองไม่ใช่สรุปเพื่อเอาสรุป ถ้าสรุปเอาสรุปก็เป็นตัวเองสรุป มันจะเข้าข้างทิฏฐิตัวเองว่าตัวเองสรุปได้ตัวเองจบได้ตัวเองบรรลุได้ แล้วก็คำสอนเนี้ยถูกต้องมันไม่มีคำสอนไหนถูกต้องหรอกเพราะคำสอนที่ยังเป็นคำสอนอยู่มันเป็นทิฏฐิหมด ต้องเป็นคำสอนที่ไม่ใช่คำสอนเองสามารถจบช่วยได้ทุกภูมิทุกชั้นทุกศาสนาทุก หมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิเนี่ย โอ้ยถ้าจะเอาบารมีมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นบารมีสัชนิกรรมสรรพสัตว์รองรับไม่ได้หรอก เอาบารมีมาเต็มที่มันรับไม่ได้มันวิบากมันยังใช้วิบากกรรมอยู่เงี้ย ก็ต้องจัดบารมีวาสนาที่มาพอที่มันจะทำให้สรรพสัตว์นี้จบได้ มันวิธีการโปรดมันมี ไม่มีอะไรโปรดไม่ได้ในสังสารวัฏเนี้ย <laughs> ไม่มีอะไรโปรดไม่ได้แต่ทุกคนบอกถ้ามันโปรดยากจังเลยนะมันขยันโปรดแบบผิดๆไงตั้งเอาในการโปรดตั้งเอาในการให้ตั้งเอาในการที่จะกู้กูลเกินไปอย่างเงี้ยเพราะเขามีวิบากในการเกื้อกูลมันก็ต้องทุกข์กับการเกื้อกูลแต่อันนี้เป็นการจบช่วยเนี่ยจบให้เนี่ยตรัสรู้ช่วยเนี่ย แล้วก็ว่างล้างพร้อมกันไปเนี่ยมันเป็นการเนื้อหาที่ไปพร้อมกับทุกอย่างเลย มันก็เลยไม่มีเงื่อนไขว่าเดี๋ยวฉันต้องออกจากงานก่อนนั้นเราฉันก็ค่อยเข้ามานั่งตรัสรู้แล้วฉันก็ต้องมาบ้างโปรดไม่ใช่ ก็ท่ามกลางที่มีงานท่ามกลางที่ยังเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานท่ามกลางที่ยังมีอะไรเกี่ยวข้องอยู่นั่นแหละ เนี่ยท่านก็ไม่ให้เกิดความกดดันตัวเองว่าต้องอยู่ยังไง อยู่ได้อยู่ทิ้งอยู่แล้ว
อยู่ได้ค่ะ
<laughs> เนาะผ่านมากี่ปีก็อยู่ทิ้ง
ค่ะ
ไปทำอะไรมาก็ไม่เห็นได้อะไรเลยเนี่ย
ใช่ค่ะพระอาจารย์ ก็อย่างนี้แหละ
ไปฝึกอะไรมาก็ไม่ได้อะไรไปจะปฏิบัติอะไรมาก็ไม่ได้
ใช่
ไปให้คนมาเท่าไหร่เสียสละอะไรก็ไม่ได้อะไรหรอกก็ได้แค่ให้ ให้แล้วก็ต้องแล้วแล้วไปทุกอย่างช่วยแล้วแล้วแล้วไปเงี้ยเพราะบางคนมันจะตรัสรู้ตามได้เนี่ยมันก็ต้องด้วยกรรมวิบากบางทีก็บีบคั้นหน่อยมันบังหน่อย ก็ต้องโหสิช่วยมันก่อนบางทีก็ต้องดำริให้มีส่วนก่อนเงี้ยเราก็ดูเอาอุปโลกไป ของอาจารย์นั้นไม่มีเลยกดดันเห็นไหม โปรดแล้วแล้วไปใครจะทำตรงไหนไม่เคยไปจี้เลย คนนั้นคนนี้ยังไงคนนั้นเป็นยังไงคนนี้ยังไงไม่มีอ่ะจบแล้วแล้วโปรดแล้วแล้วเลยแล้วเลยแล้วเลยเดี๋ยวมันก็จะเป็นไปเอง การโปรดเนี่ยมันจะเป็นอที่วาสนาของมันไปเองไง ไม่ขาดไม่หายหรอก มันมีวิบากทุกคนแต่ใช้วิบากแล้วก็แล้วแล้วไปแค่นี้เอง เนี่ยได้บทสรุปเรื่อยๆ
ค่ะ
คลี่คลายเรื่อยๆถ้ามันเป็นเนื้อหาที่ตลอดได้เสถียรได้เนี่ยโหเธอจะพร้อมกับที่ทำงานเลยมองไปก็ดับพร้อมรู้มองไปก็ดับต้องเห็นได้ยินไปก็ดับพร้อมได้รับได้ฟังอะไรก็ดับพร้อมไปเลยอย่างเงี้ย ไม่มีทิฏฐิไม่มีความเห็นความหมายด้วย
แต่ส่วนมากก็จะมีความเห็นความหมายเยอะเนาะที่ทำงาน
เพราะทุกคนมันจะพุ่ง ตัวพุ่งมันมีอยู่แล้วแต่เธอจะไปพุ่งตามเขาไหมล่ะ
อืมนั่นแหละ
ไม่เกี่ยวกับสังสารวัฏไม่เกี่ยวกับสรรพสัตว์สรรพสัตว์มีตัวพุ่งอยู่ทุกคน เราไปยืนปุ๊บเดี๋ยวมันพุ่งมาแล้วมันต้องมองแล้ว
ใช่อืม
อะไรยังไง
อืม
คิดนั่นคิดนี่มาแล้วแต่เธอมัวแต่ไปตั้งรับไง
ค่ะ
มันเราไปตั้งรับดับให้ดับให้เลยว่างล้างไปพร้อมกับที่มันมาเห็นมามองมารู้มานึกมาอย่างเงี้ยคิดมาอย่างเงี้ยรู้สึกด้วยอะไรเงี้ยไม่รู้รู้สึกดีไม่ดีไม่เอาอยู่แล้ว ว่างล้างให้เลยดำริให้เลยอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องต่อเขาเรียกว่าตั้งรับเกินไปเดี๋ยวเป็นเวทนาอึดอัดขัดเคือง
ตั้งรับ
เยอะ มันมีทุกรูปทุกนามแม้แต่พุทธองค์ทุกพระองค์ก็มีทั้งคนตำหนิทั้งคนชมอะไรก็โลกธรรมมันเลี่ยงไม่ได้ ทำการสังสารวัฏ แต่ถ้าเธอปรับ สู่การโปรดเป็นมหากรุณาให้สังสารวัฏได้เนี่ยเดี๋ยวสังสารวัฏก็จะเป็นมหากรุณาพร้อมกับเธอไปก็จะเป็นกำลังแทนเธอไปด้วย โปรดสัตว์นรกเดี๋ยวสัตว์นรกมหากรุณาพร้อมกันไปโหเป็นโพธิสัตว์หมดทำไงดีอะ
อืม
นรกสว่างสวัยเลยอย่างเงี้ย โปรดเทวดาก็เทวดาก็เป็นมหากรุณาพร้อมกันไปเลยเทวดาก็เป็นมหากรุณาเหมือนกันไปเลยโพธิเหมือนกันไปด้วยเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะไม่มีความเหลื่อมล้ำแตกต่างไม่ได้มีมานะทิฏฐิว่ามุมชั้นไหน เป็นคนสูงคนต่ำคนดีคนไม่ดีคนชั่วคนไม่ชั่วไม่มีหรอกมันเป็นสิ่งที่ทิฏฐิคิดเอาเอง เนาะคิดว่าชั่วใครเป็นคนคิดอ่ะตัณหาคิดขึ้นมาไง เนื้อหามันไม่มีชั่วหรอกมันแค่กรรมวิบากตัณหาสร้างกรรมเสวยกรรม เนี่ยทุกคนนี่มันเป็นรูปแบบการใช้วิบากของทุกคนดังนั้นก็ไม่ต้องไปให้ความหมายมาก งั้นเธอก็อยู่ท่ามกลางไม่ได้ไง
อืมใช่
อาจารย์ไม่ดวงหรอกอีนี่โอ้เท่านี้หู สมมติสมแต่อบายมุขกินแต่เหล้าคนนิสัยอย่างนั้นเดี๋ยวท่านไม่มองหรอกมีหน้าที่โปรดอย่างเดียว ส่วนเบื้องหลังมีวิบากกรรมอะไรไม่สนใจนะเพราะการไปสนใจก็เหมือนกับไปเกี่ยวข้องด้วย กับกรรมซะก่อน มันโปรดกันไม่ได้เนาะ มันต้องโปรดหมดนั่นแหละ ก็เรียกมหากรุณา ลาบเรียบไปหน้ากองเทหมดหน้าตักเลยเนี่ย ไม่ได้เลือกเลยคนดีไม่ดี คนชั่วไม่ชั่ว ภูมิชั้นไหนไม่เลือก มนุษย์หรืออมนุษย์เป็นคนศาสนาไหนก็ไม่ได้เลือกเขาเรียกว่าลาบเรียบไปหน้ากองเหมือนกันไปเลยโปรดเนี่ย ว่างล้างพร้อมไปกับ สิ่งที่ยังดำรงธาตุขันธ์เนี่ยกายจิตเนี่ยเป็นสื่อในการจบช่วยจบ ให้สังสารวัฏอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย จะได้ไม่มีข้อลังเลสงสัย เพราะมันไม่สมุเฉทไงมันลังเลเยอะ
ค่ะ
จนกว่าเธอจะหมดลังเลอ่ะพอเจอเกิดอะไรขึ้นครบขึ้นทุกอย่างไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เงี้ยนี่ไม่ลังเลแล้วสมุเฉทจริงๆยอมตัวยอมเองสละตัวสละเองเลยอย่างเงี้ยเนี่ย มันสมุเฉท แต่ถ้ายังเอ๊ะทำไมอยู่ยังลังเลอยู่ยังสงสัยอยู่ยังมีห่วงอยู่ว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้และต้องทำแบบไหนอันนี้มันไม่สมุเฉท มันจะเป็นตามอนุสัยไงคอยคิดคอยนึกคอยวิจารณ์คอยหาข้อ สรุป <laughs> ว่าจะเอายังไงดี <laughs> ก็เลยทุกข์กับที่จะเอาอะไรไงดีนี่แหละ จะเอายังไงดีก็ทุกข์เลยนะ จะเริ่มยังไงดีทุกข์เลย
ที่หลวงพ่อบอกว่าอะไรนะเทปเมื่อกี้ว่าอะไรนะ อะไรที่ทำยังไงจะให้พ้นทุกข์หลวงพ่อบอกว่าตัวไอ้ทำยังไงแต่ตัวทุกข์
ก็นั่นแหละก็ตัวทุกข์ตั้งแต่เริ่มแล้วอ่ะ
หลวงพ่อ
เริ่มโดยตัวทุกข์มันก็เลยทุกข์
บอกจบไหม
จง
ถ้ามันไม่เริ่มด้วยตัวทุกข์มันก็ไม่ต้องมาทุกข์ไงมันจะเป็นเนื้อหาที่ตรัสรู้ช่วย ตรัสรู้พร้อมโดยสังสารวัฏพร้อมกันไป มันจะได้หมดภาระหมดห่วง แต่คนหมดภาระหมดห่วงเนี่ยมันสามารถกรุณา ได้ตลอดเลยมหากรุณาเนี่ยขับเคลื่อนได้ตลอด แต่ถ้ามันมีห่วงไงห่วงแล้วอะไรห่วงรู้ห่วงดูห่วงเห็นห่วงตัวมันเองห่วงความรู้สึก ห่วงกลัวดีไม่ดีห่วงถูกห่วงผิดอันนี้มันมัวแต่อยู่กับตัวมันห่วง <laughs> ตัวมันเองอ่ะอยู่กับกรรมอย่างเดียวมันก็เลยมหากรุณาไปไม่เต็มที่ เพราะอะไรรู้ไหมมันจะนึกได้เป็นภาคๆพวกเนี้ย มันไม่นึกพร้อมกันเนี่ยมันจะนึกเป็นภาคๆ <laughs> แต่ถ้าทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยมันก็พร้อมกันหมดเลยไม่ได้เลือกมันก็จะเป็นมหากรุณาที่กว้างออกไปไร้ขอบเขตออกไป มันจะได้ไม่ตันมันไม่อึดอัด เดี๋ยวมันจะไปอึดอัดเรื่องนั้นเรื่องนี้ <laughs> ชนเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็ดีแล้วสมุดเฉดกันมาได้ มาก็มาเลยอย่างเงี้ยโอเค <laughs> ที่พักก็รองรับได้เลยอย่างเงี้ยที่พักมันก็มีพอดีเลยอย่างเงี้ย
มาก็มาเลยยังไม่ได้เตรียมตัวเลย
นั่นน่ะมันต้องไม่ต้องเตรียมอะไรไงมันต้องหมดห่วง
จะเก็บข้าว มันมีข้าว
พอไปรับแม่ตอมพ่อเธอบอกว่า
เปลือก
แน่นอนแท้
ยังเก็บ ยังกำลังนั่งเก็บข้าวอยู่ยังไม่เสร็จเลย
ตอนแรกนัดกันว่าพรุ่งนี้ อันนี้ ไปรับแม่ตอมโอ้แน่นอนแท้
ออกเลย พออาจารย์ก็ติดต่อที่พักให้เรียบร้อยแล้วไงก็ตามเหตุว่ามาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
มาก็มา กระเป๋าไม่ได้จับยัดยัดยัดเลยอะไรที่ยังไม่เรียบร้อยก็
หมดห่วงหมดกังวล พวกนี้เดี๋ยวมีเหตุอะไรมันจะได้ไม่ห่วงอะไร
จะได้ไม่ห่วง
ออกได้เลย ไม่ต้องไปกังวลหรอกไม่ต้องเสียดายหรอกในสังสารวัฏเนี้ย เธอจะสร้างบ้านมีที่ดินมีนามีรถมีลูกมีคนนั้นเราไม่ต้องไปห่วงเขา เพราะเลยก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> มีหน้าที่ก็เนาะ สังคมมันก็ตามวาระเตือนยังไงบอกยังไงบางทีคนไหนที่มันตื่นได้ตามมันก็จะออกเองถ้าออกไม่ได้ก็ปล่อย ก็มหากรุณาภายในไปเอง เราไปทำอะไรได้อะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกอยู่โน่น
อืม
พอเกิดเหตุมาแล้วเราก็ทำอะไรไม่ต้องเหมือนแผ่นดินไหวอ่ะ เราอยู่นี่ไปช่วยอะไรไปมันไหวโน่นอ่ะ <laughs> เราก็จะมีหน้าที่ดำริให้มีส่วนให้มันลุล่วงอย่างเดียวถ้ามันจะตายก็ต้องตายเราจะไปทำอะไรได้อ่ะ
ใช่
เนาะ
ค่ะ
<laughs> มีหน้าที่อย่างนี้อย่างเดียวแต่ถ้าคนไหนที่เราดำริให้เรื่อยๆเนี่ย ถึงวาระวิบากใดก็แล้วแต่ที่มันจะมีกรรมตรงนั้นตรงนี้เขาจะได้มีเหตุที่เขาต้องออกมาเองโดยอัตโนมัติ ถ้าวาสนาบารมีที่เราดำริให้นี่มีส่วนในของความสว่างไสวเนี่ย มันก็จะลุล่วงเพราะมันนี่กรรมมันตามไม่ถึง เพราะนี่กรรมมันก็มีอยู่เรื่อยๆแต่ว่ามันชดเชยด้วยอธิวาสนาบารมีมันก็เลยเบาบางไปมันจะตามไม่ทัน มันก็จะทุกข์หน่อยแต่ก็ทุกข์น้อยหน่อยกว่าความเป็นจริงที่มันจะควรจะทุกข์ นั่นเองเขาเรียกว่าไม่ทนยากเกินไปไม่ลำบากเกินไป แต่คนไหนที่ไม่อยากลำบากไม่อยากทุกข์เลยทุกข์ชิบหายเลย <laughs> ไม่อยากลำบากไม่อยากทุกข์อยากสบายเนี่ยทุกข์มากเลยแต่อันนี้อริยะทั้งหลายเนี่ยท่านทั้งหลายนี่ก็จะแจ้งดีว่าสังสารวัฏเนี่ยก็ด้วยเต็มไปด้วยทุกข์อยู่แล้วเพราะมันเป็นทุกขังเป็นอนิจจังในตัวมันเองเป็นความไม่ได้ดั่งใจในตัวมันเองสักอย่างเลยมันผันแปรเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอารมณ์ความรู้สึกกายธาตุจิตธาตุอย่างเงี้ยท่านก็เลยไม่ทนยากกับสิ่งเหล่านี้มันก็มีบ้างความรู้สึกนั้นความรู้สึกนี้เจ็บปวด เวทนามันก็มีครบทุกอย่างเนี่ยขันธ์ห้ามันมีครบ แต่ท่านไม่ได้ไปอินกับสิ่งเหล่านี้มันก็เลยมีแบบแล้วแล้วไป ทุกแบบแล้วแล้วไปในตัวมันเอง ไม่ทนยากอริยะแปลว่ามันไม่ทนยากกับทุกอย่าง โปรดสัตว์ก็ไม่ทนยากถ้าโปรดได้ลำบากโปรดจนท้อนั่นก็เรียกว่ามันตั้ง <laughs> พอมันตั้งในการโปรดตั้งในการให้เกินไปมันก็จะทุกข์กับการให้การโปรดอีก อีกพวกก็ตั้งจบ ก็เลยทุกข์กับการจบ <laughs> อีกพวกก็ตั้งโปรดก็ทุกข์กับการโปรดสรุปแล้วทุกข์ทั้งคู่ <laughs> ดังนั้นต้องพร้อมกันไปจบกับโปรดเนี่ยมันต้องพร้อมกันไปมันเลยไม่ทุกข์เพราะไม่ได้รีบร้อนด้วยตัณหา ไม่ได้กดดันด้วยตัณหารีบร้อนว่าต้องจบต้องโปรดต้องจบต้องโปรดไม่ใช่มันเป็นมหากรุณาที่จบและจบช่วยพร้อมกันไปตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไป แบบนี้มันถึงจะเป็นเนื้อหาที่ไม่ต้องกดดันตัวมันเองเกินไปและไม่กดดันสังสารวัฏด้วย ว่าสังสารวัฏต้องรีบจบตามนะไม่ใช่ <laughs> บางภูมิ จบตามในชั้นนี้ไม่ได้ปล่อยผ่านเดี๋ยวก็ปรับไป อยู่ภาคที่ปกจบปลดง่ายจะตาย
ค่ะ
<laughs> ภาคหยาบบางทีมันก็มีมานะทิฏฐิพูดไปเถอะ เหมือนกันในครอบครัวฟังเธอทั้งกี่คน เธอจะไม่ให้มันเหมือนเราก็ไม่ใช่ไงเหมือนอาจารย์ก็ไม่เห็นต้องไปนั่งเคี่ยวเข็นพ่อต้องอย่างนั้นต้องนี้คนนั้นต้องอย่างนี้ไปอ่ะโปรดอย่างนี้เลยเรื่อยๆเรื่อยๆใครฟังได้ก็จะมีโอกาสไปเอง แล้วก็หมดห่วงอย่างเดียว เราก็ทำหน้าที่อยู่ไปนั้นเป็นความสัมพันธ์ในเรื่องของวาสนาและกรรมสัมพันธ์เราก็ไม่ต้องไปนั่งกังวลอะไรเนาะ สัมพันธ์แล้วแล้วไปดูแลแล้วแล้วไปเลี้ยงกันแล้วแล้วไป ประทานในสิ่งที่มันสว่างไสว เนาะปากก็จะเป็นพรอย่างเดียวทีเนี้ย ไม่มีปากร้ายแล้วเนาะยายตอมเนาะ <laughs> ไม่รู้จะเป็นร้ายทำไมร้ายไปก็ตัวเองก็ทุกข์ตัวเอง ต่อไปปากเราก็จะเป็นพรเป็นอัตโนมัติเลยเพราะดำริให้ในสิ่งที่มันจบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ส่วนเขาจบไม่จบไม่เป็นเรื่องของวิบากด้วยบางทีเราก็ไปเกี่ยวข้องมากไม่ได้ มันเกินที่เราจะไปทำอะไรได้ ถ้ามันทำได้แบบนี้ทุกคนก็ทำเองหมดแหละไม่ต้องมานั่งหาใครที่พึ่งหาใครมาช่วยหรอก <laughs> มันต้องหมดที่พึ่งนะมันต้องซะเองซะเองเลยนะมันจะได้คำตอบว่าทุกอย่างก็มหากรุณาซะเองทุกอย่างก็จบซะเองแล้วแล้วไปซะเองเงี้ย ยอมตัวยอมเองจนมันยอมจริงๆอโหสิตัวอโหสิเองจนมันอโหสิในตัวมันเองจริงๆอย่างเงี้ย อันนี้มันจะหมดเยื่อใยแห่งกรรม หมด พันธะ ไม่ต้องกังวลหรอกบุรีรัมย์ก็มี องค์คุณไปประทานบารมีเยอะแยะ <laughs> เนาะ เดี๋ยวโปรดไปเรื่อยๆมหากรุณาเหมือนกันไปเรื่อยๆ